กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวกราบคารวะครูรู้ค่ะเจริญธรรมสำนักบินพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเพิ่มสุขสังคมศิลป์ค่ะชื่อเล่นจริงชื่อทางธรรมเพิ่มศิลป์ อายุ66ปีเป็นจิตอาสาภูผาฟ้าน้ำ แล้วก็เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชาราม อริยปัญญาตรี7 ปีค่ะ หลักสูตรจิตอาสาวิถีธรรมสาขาแพทย์วิถีธรรมชั้นปีที่5ค่ะวันนี้ก็จะมาส่งการบ้านพอดีตอนเข้าพรรษานะคะ ตั้งศีลว่าจะไม่หงุดหงิด ซึ่ง คือบอกเลยว่า ไม่อยากเป็นเหมือนอาจารย์จังไม่โกรธใครยิ้มอยู่ได้ทั้งวันไม่โกรธใครเดี๋ยวบอกว่าแม่อันนั้นธรรมะขั้นสูงแม่ต้องเอาขั้นหยาบๆก่อน แล้วพอตั้งศีลวันแรกก็ผ่านไปด้วยดีค่ะวันที่สองก็ได้ยินเสียงคนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวพูดเงี้ยเราไม่ชอบแต่อ้าวเราไม่ได้ตั้งใหม่ ก็มีภาษามาทุกวันทุกวันไม่ว่าจะไปติดต่อการงานอะไรก็จะมี มันเหมือนให้เราได้ล้างใจตลอดเลย ตั้งแต่เรื่องทำให้ผู้จัดการมรดกของแพนแล้วก็รอเป็นเดือนนะคะก็ตามขั้นตอนของศาลแล้วก็รอมาอยู่ที่นี้ก็พอได้ ใบคำสั่งศาลมาแล้วก็ไปติดต่อที่ดินว่าจะโอนบ้านชื่อพ่อของน้องหลิวให้แพนนะคะ แล้วทีนี้พอไปที่ดินเขาก็ถามแล้วว่าบ้านมีเสากี่เสา <laughs> มีห้องกี่ห้องมีความกว้างห้องละเท่าไหร่นี่อะไร ตอบไม่ได้สักอย่างค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรารู้อย่างเดียวว่าปลวกขึ้นหลังคาบ้านแล้วอันนี้เขาไม่ถามเราก็เลยไม่ได้ตอบ แต่ตอบไม่ได้เลย แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องกลับไปที่เทศบาลของโพนทองก่อนให้เขารับรองว่า อาคารมันราคาเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามีแต่ที่ดินนะโอนได้เลยแต่ถ้ามีอาคารต้องตีราคาด้วย ก็ไปที่โพนทองวันที่11แล้วมันก็ หยุดยาวนะคะ3 วันวันจันทร์เขาก็เลยมาวัดให้ มาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าอีกอาทิตย์นึงตอนนี้เสนอนายก่อน ปรากฏว่าที่เสนอไป นายไม่ได้เซ็นไปนั้นนะคะเขาก็บอกขอโทษนะ <laughs> ขอโทษนะเดี๋ยวจะให้เสนออีกวันนี้ตอนบ่ายค่อยมาเอาไปที่ดิน บังเอิญไปอีกช่องที่เขารับทำเรื่องของเราน่ะเขาจะมีลูกหลานเยอะมีมันต้องเซ็นเยอะนะคะ5 คนแรกใช้เวลาตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง แล้วก็ต่อบ่ายอีก5 คนแรกน่ะยังไม่เสร็จเราคิวที่8ได้ประมาณบ่าย 3ทีนี้กว่าของเราจะเสร็จเกือบ5 โมง เราก็รู้สึกว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ของที่ดินนะคะคือเขาต้องเครียดกับงานทุกวันแล้วเราก็ดูเขาแล้วเขาก็บอกว่า คุณยายเวลาคุณยายมาที่ดินคุณยายต้องห่อข้าวห่อน้ำมาด้วยนะเพราะว่ามันใช้เวลาทั้งวัน แล้ววันบางวันที่ไปอ่ะไปติดต่อที่ดิน3 ครั้งบางวันที่ไปแล้วเราก็ไปสายนะคะ แล้วชาวบ้านที่เข้าคิวอ่ะเราเขาบอกเข้ามาตั้งแต่6 โมงเช้า เราก็ จะหงุดหงิดก็หงุดหงิดไม่ได้เราตั้งศีลแล้วดูใจตัวเองไปเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเอาปล่อยไปให้เกิดความใจเย็นบ้างเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้รับราชการแล้วไม่ต้องรีบกับใครแล้ว มันเป็นของเราเอง ก็ คือมีความใจเย็นลงนะคะคุณรู้ บางเรื่องที่ตามทันก็รู้สึกว่าเย็นลงเยอะวันนี้ก็เก็บของเหมือนครูเฉียงว่านะคะสมบัติเยอะ <laughs> เยอะ หลิวบอกว่าแม่สร้างบ้านหลังใหญ่นะเก็บขยะนั่นแม่ไปที่เก็บขยะ ก็บริจาคหนังสือบริจาคเสื้อผ้าอะไรไปเยอะแล้วมันก็ยังเยอะอยู่อีกวันนี้ก็เลย บอกว่าอันไหนที่จะเอาขึ้นภูผาน่ะจะส่งไปรษณีย์ไปเราไปตั้งแต่ชุดเดียวไป ก็พอแล้วค่ะประมาณนี้ค่ะชุรุ
ค่ะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะแม่กิ้งค่ะ ค่ะเรื่องของ ผัสสะนี่ออนก็ ออนเป็นคนที่หนึ่งนะที่ไม่ชอบเรื่องของการทำไอ้ธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ เพราะว่ามันขั้นตอนเนาะมันเยอะจังเลยแต่ว่าเราก็ต้องมันเป็นช่วงหนึ่งเราก็ต้องทำนะคะพูดถึง แต่ประโยชน์ที่ได้ก็คือโชคดีนะเราได้มาเรียนรู้กับ แพทย์วิถีธรรมในเรื่องของการทำใจของเรานะคะ ผัสสะเราก็เอาประโยชน์ให้ได้นะคะเป็นเรื่องที่เราจะได้มาอ่านใจของเราค่ะ สำหรับ เรื่อง ของการที่เวลามีผัสสะมาประโยชน์ที่ได้สูงสุดก็คือการที่เราได้ฝึกวางใจนั่นแหละค่ะ ค่ะ เชิญคุณรู้เฉงค่ะแม่กิ้งจะขึ้นภูผาเหรอคะ
ค่ะวันนี้ค่ะตอนเย็นเดินทางค่ะ
เสียงดังใช่ไหมคะ <laughs> คือทางภูผาถ้าจะเสียงดัง อาจจะมีพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันพระมีการ ทำลงบุญนะคะที่ภูผา ค่ะตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแม่กิ้งพวกเอกสารอะไรทุกอย่างเรื่องที่ดิน
90% ค่ะ มันมีของธนาคาร ออมสินสาขากาฬสินธุ์แล้วก็ธนาคารกรุงไทยที่ยังไม่เรียบร้อยค่ะก็เลยวางใจก่อนกลับไปก่อนเพราะว่าถ้าอยู่ก็จะมีบ้านพังเดี๋ยวจะซ่อมบ้านอีกโน่นนี่ต่อไปยาวก็เลยตัดใจเลย
ค่ะ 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 โอเคค่ะแม่กิ้งเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ออนก็จะ ไปต่อที่อาหมวยหมวยนะคะ